ลองดูตัวอย่างอันนี้นะครับเขาบอกว่าให้หาอนุพันธ์ย่อย f sub x นะครับแล้วก็ f sub y นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู f sub x ก่อนนะครับ f sub x ก็คือเรา diff เทียบ x นะครับเพราะฉะนั้น ฟังก์ชัน fx เขาให้มาแล้วนะครับก็คือเป็นก้อนก้อนนี้นะฮะเวลาที่เรา diff เทียบ x ตอนนี้ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันสองตัวแปรนะครับก็มีทั้งตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y นะฮะดังนั้น การ diff เทียบ x เราจะมอง y เป็นเสมือนค่าคงที่นะครับก้อนแรกนะครับ diff x กำลังสองก็ได้ออกมากลายเป็น สอง เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะแล้วก็ diff สอง x y กำลังสองตอนนี้เรา diff เทียบ x นะครับดังนั้นอะไรที่ไม่ใช่ x ถือว่าเป็นค่าคงที่ทั้งหมดนะฮะดังนั้นไอ้เจ้าสอง y กำลังสองตรงนี้เป็นค่าคงที่นะครับผมก็ลอกมาก่อน แล้วก็ diff x นะครับ diff x ได้หนึ่ง อ่ะ ก็ผมขอไม่เขียนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ diff สอง y ส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ สอง y ส่วนสามนะครับอันนี้มองเป็นค่าคงที่นะครับก็ลอกมา แล้วก็ diff หนึ่งส่วน x นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองนั่นเองนะครับก็จัดรูปนิดหน่อยนะฮะก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกกับ สอง y กำลังสองลบกับ สอง y ส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ต่อมาครับหา f sub y นะครับก็ ตอนนี้เรา diff เทียบ y นะครับดังนั้นเราจะมอง x เป็นค่าคงที่นะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้ไม่มี y เลยนะฮะดังนั้นเรามองทั้งก้อนนี้เหมือนเป็นค่าคงที่ซึ่ง diff ค่าคงที่ได้ศูนย์นะฮะดังนั้นก้อนแรกก็เป็นศูนย์ไปนะฮะถัดมาครับก้อนที่สองครับ ก้อนที่สอง y มีอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็น y ยกกำลังสองเนาะดังนั้นไอ้เจ้า สอง เอ็กซ์ ตรงนี้เรามองเป็นค่าคงที่ก็ลอกมานะครับ เราก็เหลือแค่ diff y กำลังสองก็ได้ออกมากลายเป็น สอง y นั่นเองนะครับ แล้วก็ก้อนสุดท้ายนะครับ อตอนนี้เรา diff เทียบ y นะครับดังนั้นตัวที่ไม่ใช่ y มองเป็นค่าคงที่ให้หมดนะครับดังนั้นค่าคงที่ของเราก็จะมีสองส่วน สาม เอ็กซ์ นะครับก็ลอกมาก่อน แล้วเราก็ diff y นะครับซึ่ง diff y ก็จะได้หนึ่งนะฮะก็ทำการจัดรูปนิดนึงนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น สี่ เอ็กซ์ วาย บวกกับสองส่วน สาม เอ็กซ์ นะครับก็จะได้อนุพันธ์ย่อยออกมาตามนี้นะครับ ถัดมานะครับให้หาอนุพันธ์ย่อยเหมือนเดิมนะครับ diff เทียบ x แล้วก็ diff เทียบ y นะฮะฟังก์ชัน fxy เนี่ยนะฮะเท่ากับ x คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ วาย นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ทำการ diff เทียบ x ก่อน ถ้า diff เทียบ x นะครับก็คือมอง x เป็นตัวแปรนะครับ ที่เหลือเป็นค่าคงที่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวแปรของเราอยู่ตรงนี้ x อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะดังนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันสองตัวมันเป็นก้อนตัวแปรสองตัวคูณกันอยู่นะครับเราต้องใช้สูตร diff ผลคูณเนาะก็ ได้กลายเป็นตัวหน้านะครับแล้วก็ diff ตัวหลัง diff e กำลัง u ได้กลายเป็น e ยกกำลัง u นะครับ แล้วก็อย่าลืม diff ไส้ด้วยนะครับ diff ไอ้เจ้าลบ สอง xy ตอนนี้เรา diff เทียบ x นะครับดังนั้นลบ สอง y ตรงนี้เนี่ยมองเป็นค่าคงที่นะครับ แล้วก็ diff x ได้หนึ่งนะฮะก็เขียนลงไปก่อน อันนี้คือหน้า diff หลังนะครับแล้วก็บวกกับตัวหลัง แล้วก็ diff หน้านะครับ diff x ได้หนึ่งนะฮะก็ทำการจัดรูปนิดหน่อยนะฮะก็จะได้เป็น e ยกกำลังลบ สอง xy คูณอยู่กับหนึ่งลบกับ สอง xy นะครับ อันนี้เราก็ได้อนุพันธ์ย่อยเทียบ x แล้วนะครับต่อมานะครับก็เป็น diff เทียบตัวแปร y นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวแปร y เนี่ยนะฮะอยู่แค่ตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นเองนะฮะดังนั้นตรงนี้เรามองเป็นเหมือนค่าคงที่นะครับดังนั้นผมก็ลอกมา ก็ diff e ยกกำลัง u ก็ได้กลายเป็น e ยกกำลัง u เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืม diff ไส้นะครับ diff ไส้ตอนนี้เรา diff เทียบ y นะฮะดังนั้นลบ สอง x ตรงนี้มองเป็นค่าคงที่นะครับก็ลอกมานะครับแล้วก็ diff y ได้หนึ่ง นะฮะก็เท่านี้เลยนะครับก็ที่เหลือก็จัดรูปนิดนึงนะครับเป็นลบ สอง x กำลังสอง e ยกกำลังลบ สอง xy นะครับ